ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของเราหากใครเพิ่งเข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมวิดีโอใหม่ๆเกี่ยวกับกองทัพไทย และข่าวสารด้านความมั่นคงทุกวันนะครับ วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับยานเกราะพิฆาตรถถังที่ถือว่าน่าสนใจมากที่สุดรุ่นหนึ่งของกองทัพบกไทย นั่นคือ M เก้าร้อยเอ็ด ยู วี หรือ Improved TOW Vehicle รถเกราะที่สร้างขึ้นมา เพื่อรับมือกับภัยคุกคามรถถังโดยเฉพาะ และแม้จะเป็นยุทโธปกรณ์ที่พัฒนามาตั้งแต่ช่วงสงครามเย็น แต่ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้มันยังคงมีความสำคัญ และมีคุณค่าทางยุทธศาสตร์ไม่น้อยเลยทีเดียว M เก้าร้อยเอ็ด วี เป็นการพัฒนาต่อยอดจากรถสายพานลำเลียงพล M หนึ่งร้อยสิบสาม ที่โด่งดังโดยถูกดัดแปลงให้เป็นยานเกราะพิฆาตรถถังจุดเด่นคือแทนที่จะใช้ปืนใหญ่เหมือนรถถังทั่วไป M เก้าร้อยเอ็ด เลือกติดตั้งระบบปล่อยจรวดนำวิถีต่อต้านรถถัง BGM เจ็ดสิบเอ็ด โคซึ่งสามารถโจมตีรถถังและยานเกราะศัตรูจากระยะไกลได้อย่างแม่นยำ ก่อนที่เป้าหมายจะสามารถยิงตอบโต้กลับมาถือเป็นการออกแบบที่ตอบโจทย์การรบเชิงยุทธวิธีแบบซุ่มโจมตีและยิงแล้วถอยได้อย่างมีประสิทธิภาพหากย้อนไปในยุคสงครามเย็นสหรัฐอเมริกาต้องการเพิ่มขีดความสามารถให้กับ M หนึ่งร้อยสิบสาม เพื่อรับมือกับกองกำลังรถถังของโซเวียตที่คาดว่าจะบุกทะลวงด้วยทีลบห้าสิบห้า ทีลบหกสิบสอง หรือทีลบเจ็ดสิบสอง รถเกราะที่มีความเร็วเคลื่อนที่คล่องตัวและติดตั้งอาวุธนำวิถีต่อต้านรถถังจึงเป็นคำตอบ และนั่นก็คือจุดกำเนิดของ M เก้าร้อยเอ็ด วี ที่ต่อมาได้ถูกส่งมอบให้กับประเทศพันธมิตรรวมถึงประเทศไทย ซึ่งมีความสัมพันธ์ทางทหารใกล้ชิดกับสหรัฐออกตั้งแต่ยุคสงครามเวียดนามด้านการออกแบบ M เก้าร้อยเอ็ด จะมีโครงสร้างหลักเหมือน M หนึ่งร้อยสิบสาม แต่เพิ่มหอคอยป้อมปืน M ยี่สิบเจ็ด แต่มอสเซนคิวพาซึ่งติดตั้งแท่นยิงโทแบบคู่หอคอยนี้สามารถยกขึ้นเพื่อยิงและลดลงเพื่อเก็บทำให้ตัวรถมีความต่ำ โปรไฟล์ไม่เด่นชัดลดโอกาสถูกตรวจพบและโจมตีเมื่อเคลื่อนที่ลูกเรือประกอบด้วยสี่นายได้แก่พลขับผู้บังคับการพลยิงและพลบรรจุโดยภายในสามารถเก็บจรวดโทสำรองได้หลายลูกเพื่อรองรับการรบต่อเนื่องจรวดโทคือหัวใจหลักของ M เก้าร้อยเอ็ด ระบบนี้มีชื่อเสียงในด้านความแม่นยำสูงใช้วิธีควบคุมแบบสายไฟโดยพลยิงต้องเล็งเป้าหมายจนกว่าจรวดจะพุ่งเข้าชน สามารถเจาะเกราะของรถถังหนักและสิ่งปลูกสร้างได้อย่างสบายปัจจุบันไทยเองก็ยังมีการใช้รุ่นพอลบสองที่พัฒนาขีดความสามารถเจาะเกราะได้มากขึ้นรวมถึงแบบโจมตีจากด้านบนที่เป็นจุดอ่อนของรถถังสมัยใหม่ในด้านสมรรถนะ M เก้าร้อยเอ็ด ใช้เครื่องยนต์ดีเซลดีทรีดีเซลหก วี ห้าสิบสาม กำลัง สองร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าทำความเร็วบนถนนได้ราว หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะปฏิบัติการประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร จุดแข็งคือการเคลื่อนที่คล่องตัวลุยภูมิประเทศทุกรูปแบบได้ดี แม้เกราะจะไม่หนาเหมือนรถถังหลัก แต่ก็เพียงพอในการป้องกันกระสุนปืนเล็กและสะเก็ดระเบิดยุทธวิธีของ M เก้าร้อยเอ็ด เน้นการพรางตัว และซุ่มโจมตีเช่นซ่อนตัวตามสันเขาป่ารกหรือหลังสิ่งกีดขวางเมื่อข้าศึกเข้ามาในระยะจึงยกแท่นยิงขึ้น ยิงใส่เป้าหมายแล้วรีบเคลื่อนที่ออกจากพื้นที่ก่อนถูกตอบโต้นี่คือความได้เปรียบของการรบด้วยจรวดนำวิถีที่ไม่จำเป็นต้องเข้าไปประชิดแบบรถถังดวลกันโดยตรงสำหรับบริบทของไทย ภัยคุกคามด้านรถถังอาจไม่รุนแรงเท่าภูมิภาคอื่น แต่ประเทศเพื่อนบ้านหลายชาติยังคงมีรถถังอย่าง ที่ลบห้าสิบห้า ที่ลบเจ็ดสิบสอง หรือแบบจีนสมัยใหม่การมี M เก้าร้อยเอ็ด พร้อมพร้อมจรวด TOW จึงทำให้ไทยมั่นใจได้ว่าสามารถรับมือกับการรุกแบบหุ้มเกราะได้โดยไม่จำเป็นต้องลงทุนในรถถังหลักจำนวนนับร้อยคัน อีกทั้งยังเหมาะสมกับภูมิประเทศไทยที่เต็มไปด้วยป่าเขาและพื้นที่ลุ่มการเคลื่อนที่ของรถถังใหญ่ไม่สะดวกนัก แต่ M เก้าร้อยเอ็ด สามารถเข้าพื้นที่และตั้งจุดซุ่มได้ง่ายกว่าอีกหนึ่งข้อดีคือความง่ายในการบำรุงรักษา เพราะใช้โครงสร้างพื้นฐานเดียวกับ M หนึ่งร้อยสิบสาม ที่กองทัพไทยมีประจำการอยู่แล้วทำให้การซ่อมบำรุง การฝึกพลประจำรถและการจัดหาอะไหล่ทำได้อย่างสะดวกและประหยัดกว่ารถถังหลักขนาดใหญ่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา กองทัพไทยได้มีการปรับปรุง M เก้าร้อยเอ็ด บางส่วนเช่นการติดตั้งกล้องเล็งกลางคืนระบบสื่อสารที่ทันสมัยขึ้น รวมถึงการใช้รุ่นใหม่ของ TOWMissile ที่ยิงได้ไกลกว่าและมีพลังเจาะเกราะสูงกว่าสิ่งเหล่านี้ทำให้แม้ M เก้าร้อยเอ็ด จะเป็นของเก่าแต่ก็ยังสามารถปฏิบัติการได้อย่างมีประสิทธิภาพในสนามรบสมัยใหม่ M เก้าร้อยเอ็ด ถือเป็นตัวอย่างของการเปลี่ยนแนวคิดจากรถถังพิฆาตด้วยปืนใหญ่มาเป็นรถถังพิฆาตด้วยจรวดนำวิถีแทนจุดเด่นไม่ใช่การปะทะตรงต่อแต่คือการใช้เทคโนโลยีและแท็กติกที่ชาญฉลาดเข้ามาแทนที่ความหนาและความแรงของรถถังหลักสำหรับประเทศไทย จุดขายหลักของ M เก้าร้อยเอ็ด คือราคาถูกกว่าเมื่อเทียบกับรถถังหลัก แต่ยังคงมอบขีดความสามารถทำลายรถถังศัตรูได้จริง มีความคล่องตัวสูงใช้งานง่าย และเข้ากับยุทธศาสตร์ป้องกันประเทศของไทยได้อย่างลงตัวแม้ว่า ในอนาคตไทยอาจจะจัดหายานเกราะหรือตัวปล่อยจรวดต่อต้านรถถังสมัยใหม่มาแทน M เก้าร้อยเอ็ด แต่จนกว่าจะถึงวันนั้น M เก้าร้อยเอ็ด ยังคงเป็นฟันเฟืองสำคัญที่ช่วยให้กองทัพไทยมีอำนาจการยิงเพียงพอในการยับยั้งข้าศึกที่อาจเข้ามาพร้อมพร้อมกำลังยานเกราะหนักสรุปได้ว่า M เก้าร้อยเอ็ด ITV คือยานเกราะพิฆาตรถถังที่แม้จะมีอายุหลายสิบปี แต่ยังคงความน่าเกรงขามในสนามรบด้วยจรวด TOW ที่แม่นยำรวดเร็ว และส่งพลังผสมผสานกับความคล่องตัวและความทนทานทำให้มันเป็นอาวุธที่กองทัพไทยยังไม่อาจมองข้าม และยังคงเป็นอีกหนึ่งตัวละครสำคัญบนเวทีการป้องกันประเทศของเราในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ หากคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพร้อมพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมวิดีโอใหม่ๆเกี่ยวกับกองทัพไทยและความมั่นคงทุกวัน ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ